สวัสดียามเช้าผมทนายเดชานะครับ มีคนถามมาเกี่ยวกับเรื่องคดีนอตกองสลากพลัส จะไปรอดไหมนะครับนะเพราะตอนนี้โดนบี้จากหน่วยงานราชการ แทบจะทุกหน่วยตั้งแต่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลปปง.นะครับ DSI ตำรวจสคบ.นะครับ สรรพากรต่างๆนะครับแหล่งข่าววงในนะครับว่ารัฐบาลมีนโยบายในการจัดการเกี่ยวกับเรื่อง นะฟอกเงินหรือการนำเงินที่ได้จากการ พนันหรือของผิดกฎหมายต่างๆเนี่ย มาลงทุนใน ลอตเตอรี่ออนไลน์และธุรกิจทุกธุรกิจ อันนี้แหล่งข่าววงในที่ผมได้ทราบมาก็คือว่าเร่งปราบปรามการนำเงินที่ได้มาจากการฟอกเงินมาทำธุรกิจ นะส่วนจะทำธุรกิจเกี่ยวกับน็อตหรือไม่อันนี้เรายังไม่สามารถที่จะตอบได้ก็อยู่ระหว่างการสอบสวน ก็คงไม่กี่วันคงจะรู้ผลเรื่องการฟอกเงินนะครับอันที่สอง สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผมทราบข่าววงในมาคือ ต้องการจะกวาดล้าง <coughs> นะ แพลตฟอร์มสลากออนไลน์ซึ่ง ไม่ใช่ตัวแทนจำหน่ายของ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่สามารถที่จะไปคว้านซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย มาขายแข่งกับรัฐบาลนะครับ นะหรือจะเรียกว่า ทำธุรกิจอะไรที่มันเกินหน้าเกินตา สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล มากเกินไปเกินหน้าเกินตานะฮะ นะครับนะก็ทำตัวเป็นสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแห่งที่สองอะไรทำนองนั้นอันนี้แหล่งข่าววงใน นะครับเพราะฉะนั้นก็จะเร่งกวาดล้างนะครับแล้วอันหนึ่งก็คือว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมองว่าการ ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลแข่งกับ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้นคือการ เล่นการพนัน เมื่อเล่นการพนันก็ไม่สามารถที่จะโฆษณาได้ โดยอ้างว่าการพนันนั้นไม่สามารถโฆษณาได้โดยเอากฎหมายการพนัน มาเป็นตัวตั้งนะครับ นะก็ฝากไปถึงกองสลากพลัสนะและคนที่ทำธุรกิจนะฮะว่าการ ทะเลาะกับรัฐโดยเฉพาะ <coughs> โดนลุมขนาดนี้นะครับ โอกาสที่จะทำธุรกิจต่อไปคงเรื่องยากเพราะแม้กระทั่งสติ๊กเกอร์ตามรถเมล์ก็โดนถอดออกอ้างว่ายังไม่ได้ขออนุญาต จากกรมการขนส่งทางบกเอาไปติดบนตัวรถไม่ได้ นะหน่วยงานต่างๆสถานีโทรทัศน์ก็เริ่มมีหนังสือเวียนหรือว่าแจ้งไปแล้วว่าให้งดโฆษณา กองสลากพลัสนะครับนะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากไปถึงคนที่ทำธุรกิจนะฮะ ทำดีได้แต่อย่าเด่นจะเป็นภัยไม่มีใครเขาอยากเห็นเราเด่นเกิน